สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับ ก็ จะได้ฟังข่าวดีเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เขากำลังปรับปรุงแก้ไขสถานที่แล้วก็ จะมีข่าวดีในเร็วนี้ น่าจะเป็นวันที่หนึ่งเมษายนครับท่านผู้ชม เขาจะเปิดให้บริการอีก และทุกคนก็จะได้มาเที่ยว นี่ครับ ฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ ใหญ่ที่สุดในโลกครับท่านผู้ชม เนี่ยตรงนี้คือที่ประตูทางเข้า ก็ ตรงนี้ช่างเขาทาสีอยู่นี่คือเป็นที่ซื้อตั๋ว แล้วก็ตรงนี้คือที่จอดรถ ที่จอดรถกว้างมาก ก็ จัดได้จอดได้หลายร้อยคันครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็น ไซอิ๋ว ตัวนี้เมื่อก่อนสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ปล่อยทิ้งแล้ว ก็นี่ครับฝั่งนี้ก็มีที่จอดรถกว้างมาก ตอนนี้ดูโดยภาพรวมแล้วก็เป็นการปรับปรุงแก้ไขได้ น่าจะเสร็จสมบูรณ์ดี ก็เหลือนิดหน่อยเท่านั้นเอง ดูแล้วก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างพร้อมที่จะเปิด รับ นักท่องเที่ยว อันนี้เราจะไม่เข้าไปข้างในเราให้ดูภายนอกก่อนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้คือซุ้ม ขายซื้อตั๋ว ก็อันนี้ก็ซื้อตั๋วสองข้าง ตัวนี้จะเป็นที่ขายของที่ระลึก ข้างนอก ก็ สำหรับ การเปิดครั้งใหม่ก็ยินดีต้อนรับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่า ในประเทศเราเองครับ น่าจะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเหมือนเมื่อก่อนครับท่านผู้ชมหลังจากที่เขาหยุดและ พักไปหลายปีเลยครับ เพื่อปรับปรุงแก้ไขใหม่ให้ดีกว่าเดิม ก็ทางเข้าก็ โล่งดีครับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีรถ ตัวนี้ถ้าเขาเปิดกั้นออกก็จะเป็นทางเข้าที่ใหญ่มากรถเข้าได้เยอะ มากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยกว้างใหญ่มากๆข้างในก็ยิ่งกว้างเข้าไปนี้ยิ่งกว่านี้ ก็นี่ก็พามาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะท่านผู้ชมก็คงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ในวันที่หนึ่งนะครับ ในเพจ น่าจะเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนี้เปิดให้ ใช้บริการได้เข้าไปรับชมได้อย่างแน่นอนครับ นี่ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาข่าวดีมาบอกแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นป้าย ปรับปรุงใหม่ทางเข้านี่ทำขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับครับ ปากทางเข้าฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ คงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับสำหรับใครที่เป็น นักท่องเที่ยวและอยากจะมาเที่ยว รอชมและรอติดตามช่างช่องช่างเล็กดีๆนะครับจะมีข่าวดีมาบอกเร็วๆนี้ครับ